เฮ้ย ไม่ใช่งานศาลเจ้า จำลอง นพรัตน์ก็นพรัตน์เถิด อันจิตรกร ใช้อารมณ์ ผสมสี นักดนตรี ใช้อารมณ์ ผสมเสียง นักพูดใช้อารมณ์ผสมสำเนียง อยู่บนเตียงใช้อารมณ์ผสมพันธุ์ เมืองจะทับเราไหมเนี่ย โอ้กูจะประคองอะไรชีวิต
เสด็จพี่เพคะ
อะไรจ๊ะ
ทำไมมือเสด็จพี่เย็นขนาดนี้เพคะ
สงสัยพี่จะตายนานแล้ว พี่เพิ่งล้วงน้ำแข็งมา ขนลุกขนลุก
ไปโดนใครเขาก็ขนลุกทั้งนั้นแหละ
พระน้องนางเอ๋ย
เพคะ เสด็จพี่
พี่เห็น อะไรจ๊ะ
ตั้งแต่เสด็จพี่ก้าวพระบาทเข้ามาในห้องของหม่อมฉัน หม่อมฉันได้กลิ่นเหมือนหมาเน่าเลยเพคะ
สงสัยจะมีหมาเน่าตายตามแถวนี้แหละ พระน้องนาง
เพคะ
พี่ โอ้โห เห็นเธอแล้วมีอารมณ์เหลือเกิน แม่คุณเอ้ย อุ้ยลงเร็วเร็วเร็ว แม่นางอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
หม่อมฉันอายุ22แล้วเพคะ
22ยังสูงขนาดนี้เลย นี่ถ้า30มึงไม่ติดคือเลยเหรอเนี่ย
กำลังเจริญวัยเพคะ
ใช่ อันนี้กูเตี้ยแล้วมึงพิการนะเนี่ย
เสด็จพี่
จ๋า
ในเมื่อเสด็จพี่มานะ หม่อมฉันอยากจะยนชมเสด็จพี่เหลือเกินไปค่ะ
พระน้องนางอยากจะเห็นหน้าเสด็จพี่ เอา
ถ้าหม่อมฉันเดาไม่ผิด เสด็จพี่นะ คงสูงพอๆกับทูลไทยใช่ไหมเบคะ
ช่างกล้าพูด
คงจะผิวขาวเหมือนทูลไทยใช่ไหมเบคะ
อยู่กล้วยยังไงอย่างนั้นเลย
ถ้าอย่างนั้น หม่อมฉันขอยนโฉมหน่อยนะเบคะ
จะยนสักกี่โชมก็ตามใจเถิด ตายเป็นลมซะแล้ว น้องนาง ตกใจความหล่อพี่หรือ แม่นาง ท้องเหรอ
เหม็นมึงอะเบคะ
ว่าแล้ว ขนาดโรยแป้งขนาดนี้ยังเหม็นอีก
เสด็จพี่ หม่อมฉันเห็นเสด็จพี่ เสด็จพี่ไปคลุกแป้งโกกิมาเหรอเบคะ
น้องนางจะแดกพี่เหรอ
หม่อมฉันกินไม่ลง เสด็จพี่เบคะ ใบหน้าของเสด็จพี่เนี่ยมองข้างๆเหมือนรุ่นราวคราวหม่อมฉันประมาณ22
ถูกต้องแล้ว
มองตรงๆ เสด็จพี่เหมือนผู้ชายอายุ18
โอ้โห สุดยอด
พอมองข้างหลังเสด็จพี่นะ อายุประมาณ25
<laughs> พูดไปได้ยังไงเนี่ย
พอมองด้านขวาสิเพคะ
เป็นไงจ๊ะ
20 เศษ
โอ้โห
หม่อมฉันคิดดูแล้ว นับไม่ถูกอายุเท่าไหร่แล้วเพคะ
มึงจะเอามารวมทำไมอ่ะ มึงก็เลยไปก็ได้ ดันเอาอายุมารวมกันอีก คงจะเป็นพันปีแล้วแหละ
หม่อมฉันล้อเล่น
พระน้องนาง
ดูใบหน้าของเสด็จพี่สิเพคะ
ทำไมจ๊ะ
จมูกเหมือนจมูกสิง ปากนะมันปากนกแก้ว
อะไรอะเธอ
ดูใบหูสิเพคะ
เป็นไงจ๊ะ
เหมือนกับเขากวางอ่อนไม่มีผิด ใบหน้าของเสด็จพี่นะจุดศูนย์รวมของสัตว์แท้ๆเลยเพคะ
เอาอายุกับใบหน้าพี่ไปรวมกันได้ไหม อุลเกียรติเหลือเกิน
เสด็จพี่
จ้า
ยิ้มสิเพคะ เขามาเลาะห้องน้ำวัดไปแล้วเหรอเพคะ
<laughs> ช่างเปรียบเทียบถึงกระโดดถีบ พ่อน้องนางเอ๋ย
เพคะ
พี่เห็นว่าน้องนางแล้ว พี่รู้สึกรัก และอยากได้เจ้ามาเป็นเมียของข้าพเจ้าเอง
เสด็จพี่
เดี๋ยวเป็นอะไรอะ
โดนแล้วมันคันไหมคะ
นี่กูคนนะไม่ใช่บุ้ง มันคันติดตัวขนาดนั้นเลยเหรอ
คันมากเลยไหมคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้จะคันยิ่งกว่านี้
เสด็จพี่ หลังเสด็จพี่น่ะเตรียมตุ่มมาลองฝนเหรอเพคะ
สิวกู
หรอ
บ้าแล้วใครจะเอาตุ่มมาเยอะขนาดนี้
นึกว่าลายเสื้อเพชร แหม
วันตะวันใจ
เป็นไง
พอครับพอ
ทำไมเบคะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ในเมื่อท่านรักข้าอ่ะ ใส่เสื้อคนละสีกันเลย
เอ้ย
คนละเรื่องกันแล้วชิบหาย
เดี๋ยวก็คุกหรอก
ไม่เป็นไรขังรวม วันตะวันใจ จะมองทางไหนสดใสงามตาย่อหน่อยดิ
ย่อแล้วอ่ะ
เสร็จพัด กูได้แค่นี้แหละ
ไม่ยืนล่ะ
คนบ้าอะไรจะคุกเข่าทั้งคืน เฮ้ย
หวานตะวันใจ ฟังคำปราศัยเมื่อชายได้ย้อน นี่เหมือนยุงก้นป่องเลย คำพูดน้ำพุทธมนต์ประพรมใจตนกุศลรวมกัน
คู่ชิดคู่ชม คู่สร้างคู่สมพิลมสำราญ เสกกล่าวก่อนนั้นจะย้อนงัง
เริ่มฟังไม่รู้เรื่องเลยไหมคะ
เสกสรรสวรรค์เบื้องบน
คู่ชมสมใจ อย่าหวังเพียงไว้ แค่ให้ปนปาให้พี่เชิดชู เป็นคู่ อินเตอร์ยื่นข้อเสนอให้เธอบรรยาย
พี่ขอรักมันคู่ทุกข์คู่ยาก ไม่จากไปไหน
น้องจะขอรักมัน สัญญายืนยันจนวันชีพวาย เสด็จพี่
พน้องนาง นอนลงเลย
ทำไม
ข้างในมีผึ้ง
จะบ้าหรือไง
ฮะ
รับรางวัลก่อน
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่สาวนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้เธอเลื่อนสามน้ำสี เป็นพวกปะ ให้พี่ชื่นใจ
น้องจะขอรักมันสัญญายืนยันจนวันชีพวาย
อะไรวะ
ขอเป็นมฤษี จะทำหน้าที่สี ภรรยา เวสสันดรคำพรนำพา เรามีกันหา และพร้อมชาลี ลา ลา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  ลา ลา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  เมื่อยไปค่ะเสด็จพี่ ยืดหน่อยสิ
ได้แค่นี้
โอ๊ย
อุ้ย ทำไมอะ
หม่อมฉันนึกว่ายุง
อยู่บ้าแล้ว นาสิ
เหรอ
บ้าตบอุ้ยฟันกูหักหมดเลย
เหมือนไก่ย่างเลยไปค่ะ
รักเขาจะได้รัก
เสด็จพี่ เสด็จพี่ จมูกเสด็จพี่เลยหดเหลือแค่นี้เลยไปคะ
พี่หดก่อนจูบอีก
เหรอ ฮะ
น้องนะ
ไปไหนอะ
เข้าเสาเร็ว
เดี๋ยว
พี่ไม่ไหวแล้ว
นี่ เสด็จพี่ ไปหื่นมาจากไหนที่ไปคะ
สองคืนหยุดไปพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
เสด็จพี่
ยอมพี่เถิด
เสด็จพี่ใจเย็นๆก่อนสิเพคะ
ถ้าไม่ยอมพี่พี่จะถูกับลวดสลิง
เรื่องมึงอะ
อ่ะ ไม่เคยห่วงกูเลยนะ น้องนาง
เสด็จพี่ดูสิเพคะ
ช่วงนี้กำลังพบกับลิเกครอบครัวครับ
กูลิเกไม่ใช่ชวนชื่น
เสด็จพี่
จ้ะ
ดูสิเพคะเสด็จพี่นะเพิ่งมาเหงื่อใครเต็มไปหมดหนำซ้ำ เสด็จพี่เกิดวันจันทร์เหรอเพคะ
ถ้าน้องนางรู้ได้ไงพี่เกิดวันจันทร์
เสด็จพี่นะฟันเหลืองเหลือง
พี่กินขี้เป็นภาษาหาร
ถึงว่ามีกลิ่นด้วยเพคะ
มิดหน่อย แสดงว่าพี่ยังไม่สะอาดพอ
ไปอาบน้ำก่อนเถอะเพคะเสด็จพี่
ได้ เดี๋ยวพี่จะไปส่งน้ำก่อน หลังจากนั้นฉันเพลเสร็จแล้วพี่จะกลับมา
เป็นพระเหรือเพคะ
บายบายโชคดี
บ๊ายบายเพคะ
ขยับไปนิดนึง เหยียบหัวใจพี่ อุ้ย
อ้าว ทำไมเลยเพคะ
ไม่รู้ว่าเขาสร้างเสาตั้งแต่เมื่อไหร่ พี่ไปก่อนนะ
เพคะ
อย่ากินบัสซี่มากนะ
ทำไมเพคะเสด็จพี่
เดี๋ยวจะเลอทัก รักเธอ พี่อยากให้น้องมีปืนกระบอก และพี่มีกระบอก
ทำอะไรเดี๋ยวเพคะ
ยิงกันให้ตายหาไปข้าง
ดีเหมือนกันไหมคะ
พี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่น เราจะได้มีกันและกัน โชคดีนะ
เพคะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะ
เพคะ
ทิฟฟี่แผงสีเขียว
บ้าโฆษณาเหมือนกันนะเพคะ
จ้ะ
เสด็จพี่
เหม็นมากเลยเหรอ
ถึงนี่เลยเพคะ
ขอบใจมากแรงมาก บ๊ายบาย
บ๊ายบายเพคะ
เรียกเสด็จพี่ทำไม
คือว่าหม่อมฉันจะถามว่าเสด็จพี่เป็นดีซ่านใช่ไหมเพคะ
ตาพี่เหลืองขนาดนั้นเลยเหรอ
เหลืองมากเลยเพคะ
โอเคจ้ะ
ไปเถอะเพคะ
จุ๊บๆนะเด็กโง่
ไปเถอะ ทำไมอีกเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูออกทำไมเนี่ย บ๊ายบายโชคดี อุ้ย มึงออกมาไป กูจะเข้าอยู่เนี่ยแหละกำลังส่งความรักอยู่
คนบ้าอะไรใส่คอนแทคเลนส์ตาขาว
กูขาวอยู่แล้ว
หัวใจของแพรสยาทบขาดกับฝืนอารมณ์ตนเอง คุยกับคู่มั่นแต่ด้วยหัวใจจริงๆเขาเริ่มรักแลทรายแล้ว เขาจะตัดปัญหาทางนี้อย่างไรกับคู่มั่นที่พ่อได้มั่นหมายเอาไว้
ไม่อยากแต่งงาน กับคางคก ช้ำในอก เสียจริงๆสี่ห้องหัวใจ
หัวใจตัดช่องน้อยเฉพาะตัว
ของหญิง มีแต่
หยิบมีดจะฆ่า
แลทราย
มาฆ่าหลวงคนโปรด
จะทำอะไรเนี่ย
ห้ามไว้
พี่จะห้ามฉันทำไม ฉันไม่อยากอยู่บนโลกนี้ให้ฉันตายไปเถอะนะฉันไม่อยากถูกกลุ่มถุงชนแบบเนี้ย
เธอไม่รักแลทรายแล้วเหรอ
รักสิพี่
อ้าวรักแล้วเธอตายไปแลทรายไม่เสียใจเหรอ
แล้วฉันจะทำยังไงฉันไม่มีทางออก
พี่มีทางออก นี่เลย เธอกินยานี้ไป เป็นยาสกัดลมหายใจ1 ชั่วโมงเธอจะตายแค่1 ชั่วโมงหลังจากหนึ่งที่เธอตายปั๊บครูมันจะเห็นเธอตายเขาต้องกลับเมืองไป1 ชั่วโมงเธอฟื้นขึ้นมาเธอจะได้มีความสุขกับแลทรายไง
พี่ฉันขอบใจมากนะ
รีบกินก็เดี๋ยวมันมามันอาบน้ำอยู่
จ้ะฉันขอบคุณมากนะพี่นะ
ยาสกัดจุดลมหายใจเพียง1 ชั่วโมงเริ่มออกฤทธิ์ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อยาออกฤทธิ์แล้ว อภัสยาถึงกับวูบลง
ทำไมมันร้อนไปหมด ช่วยด้วย ใครช่วยฉันด้วย
วันนัดไม่ไปแลทรายเก่ามา พอรู้ข่าวว่าอภัสยานั้นจะแต่งงาน
ฟังข่าว แร่สาย ใคร กังวลนะ ไม่น่ามน บอกจะมา ในวันพระ ข่าวแส่ซอง ต้องมาดู ยัง มีคู่ครอง ประกาศกอง เราต้องมารู้ เรื่องชู้แต่งกัน เจ้าบอกจะไปหาข้านะอภัสยา ข้ามาตามเจ้าแล้ว เจ้าจัดงานเลี้ยง
ไม่ได้การตอบรับจากอภัสยา
เจ้าตื่นขึ้นมาคุยข้าสิ เจ้าเมาหรือเปล่า
แลทรายนั้นขับไป
อภัสยา ไม่มีใครรู้ใครเห็น
ในที่สุด
อภัสยา
ชีพจรนั้นก็หยุดเต้น ลมหายใจก็ไม่มี แลทรายถึงกับช็อกครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าตายแล้วเหรอ อภัสยา
หัวใจแลทรายแทบขาด
ไม่ ไม่
เหลืออีกเพียง15 นาทีอภัสยาจะฟื้นขึ้นมา
เอามือจับปิ่น นางสิ้น ร่มปราณ สยบวิญญาณ ให้อยู่ จะตามเจ้าไป ไกลสุดกรุง ความหมายมันดู ว่าหมาย จะขอใช้ปิ่นรัก ปักดวงใจ ถึงแม้นไม่ตายก็จวน ร้องไห้ หาทายโหยหวน รักเลรวนโชคร้าย จะหากเราตาย หญิงชายที่ตามนั้น คงจะต้องช้ำใจโชคทูตไทยเขาบอกชี้บง พูดกันหยิบโยงจะไม่ตาย ขอบคุณแม่ทวีที่มาดู รัก กตัญญู พระคุณนั้น มาเป็นพลัง นั่งรุน ลูกจะไม่เนรคุณกล่าวใคร จะรำตระนิมิต สถิตให้แม่ สินไทยเที่ยงแท้ ทูล ไทย
การท่านผู้ชมรับชมตระนิมิต มอบให้กับ คุณแม่ ทวีสอนหนึ่งกับท่านผู้ชมครับ มอบให้กับคุณแม่ทวี ซึ่ง ท่านได้ขอมาตั้งแต่หัวค่ำนะครับในรายการต่างๆแต่ว่า เรานั้นรำไม่ทัน นี่คือการรำตระนิมิต ขอฝากผลงานให้กับบรรดาท่านผู้ชมและคณะเจ้าภาพคืนนี้